ย้อนแสง มองเต่า เหมือนเด๊ะเลย เหมือนเต่าเด๊ะเลย
ถ่ายภาพไหม ถ่ายไหม
ไง ไงเด็กๆ
ของมันมาอีกต่อไป
ไปด้านหน้าก็เจอดีแล้วครับ
ทางดีใช่ไหม
หมายถึงตัวดี เพราะข้างล่างตัวซี ข้างบนก็ตัวดี
ไปตรงนู้น หันหน้าเข้าป่าชี้ๆ
เดินง่าย เดินง่าย มือใหม่เดินได้
เฮ้ย เพิ่งได้พักเนี่ย บันไดจะคันทีละหน่อย ทีละหน่อย ทีละหน่อย กว่าจะก้าวก็จะก้าว
ลงมาครับ ลงมาแล้ว
กินน้ำไหม
กินน้ำ กินน้ำ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าจุก
โอ้
จิบ จิบ จิบด้วยพอ แต่อย่าเยอะนะ
เนี่ย เนี่ย
หม้อของหายาก มีกินเยอะเลยจุก
หลายชั้นอยู่ บันไดหมด จะหมดหรือยังคะ
มาหมด
เดี๋ยวจะไปหมดจุดจีครับเนาะ อันนี้บันไดรู้ว่าสามช่วงครับ มีช่วงแรก
อันนี้ช่วงแรก
ใช่
ยายต้องช่วงแรก อย่าพูด
เป็นหงอนพญานาคเนาะ การขอพรจะบอก
ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วก็ขอพร โชคลาภค้าขาย
ครับ น้องอยากได้อะไรบอกปู่ได้เลยครับ ใช่ เดี๋ยวการเงินผมจะพาไปขอถ้ำปู่หว่าง
อันนี้การอะไรนะ
การงาน การงานธุรกิจของเราครับ ทำธุรกิจก็ขอยอด
พอยัง
ยังไม่ถึงยอดครับ แวะดูวิวก่อน หนทางยังอีกยาวไกล บันไดล้วนๆ <laughs> โอ้โห เหนื่อยก็เดินก้อนหินกับบันไดนี่แหละครับ นู่น ไป เดินต่อ ไป พักแล้ว ไปกันต่อ
ไม่
ถ่ายรูปหน่อย
ไม่ถ่าย
เจ้าถิ่น พาเด็กมาเชือด
พักพัก
ไม่
ไม่
ก็พักตะกี้แล้วเรา
ไม่
จะพักอย่างอีกอ่ะ เห็นไงเจ้าทินน่ะเดินเข้าไปก่อนแล้วเนี่ย
กระเป๋านะ
อ้วนๆตุบเลย
กระเป๋านะจะตาย
แมงแมง
เอ้ย
ทางง่ายเนี่ยก็ทางง่ายแล้ว เดินสบายๆเนี่ย
ไป เร็ว
เร็ว ไปไป
ไปตามไปครับ
มันจะติดคิว
เอาเยอะยังเดี๋ยวไปดูไปคิวก่อน
สวยมาก ในที่สุดก็ถึงครับ ทางเข้าถ้ำนาคา เดี๋ยวต้องรอคิวก่อนนะครับ รอคิวเข้า คนเยอะมาก ขนาดมาเช้านะครับนี่ นู่นแต่ไกด์ไปจองให้แล้วอะ คิวตอนนี้ ยอดเลย บรรยากาศสวยๆ นี่ มาฟังให้เอาให้
นี่ครับนั่งก่อนครับพักก่อนเดี๋ยวเราลงถ้ำก่อนครับเนาะ ครับถ้ำนาคาถึงไหม
ได้คิวเลยใช่ไหมครับ
เราคือว่าเราพร้อมลงได้เลยครับ เดี๋ยวคนจะเยอะครับ
อ๋อ
เอาหน้ามาสิ
ฮะ
หน้าซ้าย
อ่ะ
ไม่
เราต้องลงก่อนทัวร์มา
ระหว่างต่อคิวลงไปถ้ำนะครับ ข้างในนู่น
ไม่ได้หรอกของ
นี่
ไปเลย เซลฟี่มา นี่เอาเดี๋ยวเซลฟี่ตรงเนี้ยตรงร่องเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
สุดยอด เพียบ คนเพียบ
ถ้าไปใช้กล้องไปนะมันก็จะได้ที่เพราะมัน Gen Y อะ Gen Y เขาถ่ายยังไง เราปรับได้แล้วมันก็จะได้รูปเร็ว ก็ถ่ายมุมสูง
ลำตัว ต้นลำตัว
มองกล้องครับผมมองกล้องครับมองกล้องใช่ขันล่าเนาะ หนึ่งสอง
ตัว
หนึ่งสองสาม ทำท่าพนมมือครับ หนึ่งสองสาม ใส่หมวกครับ ใส่หมวกไหม โอเค หนึ่งสองสาม โอเคครับผม
นั่งแบบดีนะครับ มาเช้า ถ้ามาสายๆ นี่ได้รอบัตรคิวแล้วครับ คนเต็มเลย ขาวโพลนเลย โอ้ย ไม่โฟกัสแล้วครับ ฝนลงครับ ขึ้นมาถึงยอด หลังจากออกจากถ้ำมานะครับ มาตอนฝนตกยังกับป่าดิบชื้น ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม ว้าว ดูสวย อ้าว เหมือนเปาะพลูเลย
สวยมาก
ลอดถ้ำ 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 กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝนตกถ่ายอะไรได้ไม่เยอะเลยครับ โอ้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย ยอดนู่นเลยครับเนี่ย ไปยอดนู่นมา เออเนี่ย ที่เราไปยืนตรงพระธาตุนั้น จุดสูงสุดแล้ว ไปครับ จบทริปกัน